ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 242 หมู่ 3 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ภายใต้การบริหารงานโดยนายพิชิตสนั่นเอื้อ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 114 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 609 คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิการทุกประเภทความพิการทางการศึกษา ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 18 ปี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา 2564 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นสถานศึกษาชั้นนำ และพันธกิจประกอบด้วย 1. พัฒนาครูและบุคลากรให้สามารถปฏิบัติงานและจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมและการกระจายอำนาจ 3. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการศึกษาที่หลากหลาย 4. พัฒนาเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยมีเป้าประสงค์คือ สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ครูและบุคลากรปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และให้บริการนักเรียนพิการ นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล หน่วยงาน องค์กร ชุมชน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการศึกษา การวางแผนและการกำกับติดตามบริหารจัดการการศึกษา เป็นกระบวนการที่สถานศึกษาต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่มาตรฐานการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี จึงได้วางแผนด้วยระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี มีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพมาตรฐานการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน โดยการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน 3 ปีการศึกษาย้อนหลัง ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการกำหนดค่าเป้าหมายในแต่ละปีการศึกษา โดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศใช้มาตรฐานและค่าเป้าหมาย พร้อมทั้งเผยแพร่ต่อสาธารณชน ตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีการประชุมชี้แจงให้แก่คณะครู ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐาน และค่าเป้าหมายของสถานศึกษา เพื่อเป็นทิศทางในการพัฒนาสถานศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยการเป็นผู้นำในการนำมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายกำหนดเป็นทิศทางในการดำเนินงาน ผ่านรูปแบบการบริหารพิชิตโมเดล โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ รวมไปถึงการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และทั้ง 4 กลุ่มงาน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การปฏิบัติงานตั้งแต่ระดับหัวหน้างาน ระดับกลุ่มงาน และระดับสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมโสเล องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ติดตามการประเมินตนเอง ตามแนวทางการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ที่สถานศึกษาจัดทำขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา และมีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน จัดทำเป็นรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพผู้เรียน และความสำเร็จครอบคลุมทุกด้าน ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ และนำผลที่ได้จากการประเมินตนเองภายในสถานศึกษา มาเป็นข้อมูลสะท้อนกลับไปยังผู้เรียน บุคลากร นำไปสู่ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการให้กับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนตามความต้องการจำเป็นเฉพาะของแต่ละบุคคล และมีการส่งเสริมสนับสนุนการให้บริการทางการศึกษาพิเศษ แก่หน่วยงานที่จัดการศึกษาให้กับคนพิการภายในจังหวัด การให้บริการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล การขยายพื้นที่การให้บริการให้ครอบคลุมทุกอำเภอในรูปแบบหน่วยบริการ และส่งเสริมให้คณะครูบุคลากรลงพื้นที่ให้บริการผู้เรียนที่บ้านเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีการประสานงานกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับบริการในรูปแบบที่หลากหลาย และเหมาะสมตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด และมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย เป็นไปตามมาตรฐาน และสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบช่วงเชื่อมต่อหรือส่งต่อสำหรับผู้เรียนที่ผ่านการเตรียมความพร้อม ให้ได้รับการส่งต่อในด้านการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาและสถานศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการโดยโครงสร้าง 4 กลุ่มบริหารงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป กำหนดงานในแต่ละกลุ่มงานได้อย่างชัดเจน มีการใช้วงจรคุณภาพ Deming Cycle เพื่อการวางแผนการดำเนินงาน การติดตาม และแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตลอดจนทำคู่มือ แนวทางการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษามีองค์ประกอบ ประเด็นพิจารณา ตัวชี้วัด ระดับคุณภาพที่ชัดเจน ครอบคลุม เชื่อถือได้ ส่งผลให้ระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีความเข้มแข็ง ด้วยรูปแบบการบริหารและนโยบายของผู้อำนวยการพิชิตสนั่นเอื้อ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ.
ครู มีความเข้าใจในระบบประกันคุณภาพ และสามารถต่อยอดในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี จึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่า ด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยม ด้วยพลังความรู้ และพร้อมที่จะก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน